สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 10 เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ 1 ธันวาคม 8 9 6 4 6 5 5 9 2 8 7 6 8 7 2 1 9 7 1 9 นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 3 ชุดคือ 59 21 19 19 ของเลขนำลาภเป็น 91 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 3 ชุดคือ 28 87 21 เทียบชนกับขวัญใจรวยไว ชนกับชุด 2 ตัว 2 ชุดคือ 89 89 ของขวัญใจรวยไวเป็น 98 59 ของขวัญใจรวยไวเป็น 95 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี มีชุดตัวเลขชนกัน 3 ชุดคือ 65 21 21 ของลาภผลพูนทวีเป็น 12 19 เทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกัน7ชุดคือ 8 9 6 5 2 8 2 8 ของเลขประชานิยมเป็น 8 2 7 6 7 6 ของเลขประชานิยมเป็น 6 7 8 7 2 1 2 1 ของเลขประชานิยมเป็น 1 2 และ 19ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ